สวัสดีครับชาว Munifest ทุกท่าน วันนี้ผมขอคั่นรายการปกติด้วย EP พิเศษที่เรียกกันเข้ามาถล่มทลายครับ เพราะเรื่องนี้ถือเป็นวาระแห่งชาติของคนไทยจริง ๆ <laughs> นั่นคือเรื่องของหวยครับ เคยสงสัยไหมครับทำไมบางคนซื้อสเปะสปะ หยิบมั่วๆ แต่ถูกรางวัลที่หนึ่งเฉยเลย ในขณะที่บางคนอาจจะเป็นคุณหรือเปล่า เฝ้าคำนวณสูตร ขูดต้นไม้ จุดธูปขอเลข วิ่งรอกไปทุกวัด แต่ผลออกมาคือโดนกินเรียบทุกงวด มันเกิดอะไรขึ้นครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ลำเอียงเหรอ หรือบุญเราไม่ถึง คำตอบคือไม่ใช่ครับ ปัญหามันอยู่ที่พลังงานหรือ energy ที่คุณส่งออกไปตอนซื้อต่างหากครับ ใน EP Special นี้ Munifest จะมาแจกสูตรลับการซื้อหวย ฉบับคนตื่นรู้ เปลี่ยนจากซื้อด้วยความขาดแคลน ให้กลายเป็นการซื้อด้วยความเหลือเฟือ รับรองว่างวดหน้าผลลัพธ์ของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มาเริ่มกันเลยครับ กฎข้อแรกของจักรวาล ฟังดีๆนะครับ โชคลาภจะไม่วิ่งเข้าหาคนที่หิวโหย แต่มันจะวิ่งเข้าหาคนที่อิ่มแล้ว ลองสังเกตตัวเองตอนซื้อหวยครับ คุณคิดอะไรอยู่ สาธุ ขอให้ถูกเถอะ งวดนี้ช็อตมาก ถ้าไม่ถูกงวดนี้ตายแน่ ขอปลดหนี้ก้อนนี้เถอะ จะได้สบายสักที เห็นไหมครับ นี่คือคลื่นพลังงานของความขาดแคลน หรือ scarcity ล้วนๆเลยครับ คุณกำลังตะโกนบอกจักรวาลว่า ฉันจน ฉันไม่มี ช่วยด้วย และเมื่อจักรวาลได้รับคลื่นความจน เขาก็จะส่งสถานการณ์ที่ทำให้คุณจนต่อไป ก็คือหวยกินกลับมาให้คุณครับ เพื่อยืนยันสิ่งที่คุณเชื่อ ดังนั้นกฎข้อแรกของการถูกหวยคือ ห้ามซื้อเพราะหวังรวย แต่ให้ซื้อเพราะความสนุก ซื้อเหมือนซื้อขนมกิน ซื้อเพราะรู้สึกว่าถ้าถูกก็กำไร ถ้าไม่ถูกฉันก็รวยอยู่แล้ว ไม่เดือดร้อน ความเบาสบายนี่แหละครับ คือคลื่นความถี่เดียวกับเงินล้าน แล้วทำยังไงให้รู้สึกรวย ทั้งที่เงินในกระเป๋ามีน้อย ผมมีเคล็ดลับมาฝากครับ เรียกว่าเทคนิค จ่ายก่อนรับ ก่อนที่คุณจะเดินไปที่แผงลอตเตอรี่ ให้คุณให้ใครสักคนก่อนครับ อาจจะหยอดตู้บริจาค 20 บาท ให้ทิปพนักงานเสิร์ฟ หรือซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งแจกคนข้างทางจำนวนเงินไม่สำคัญครับสำคัญที่ความรู้สึก ขณะที่คุณให้ให้บอกจิตใต้สำนึกว่า ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันมีเงินมากพอที่จะแบ่งปันให้ผู้อื่น วินาทีนั้นสมองคุณจะถูกหลอกว่า เฮ้ย เราเป็นคนรวยนี่หว่า เพราะคนรวยเท่านั้นที่ให้ได้ และเมื่อจิตคุณฟู พลังงานคุณจะเปลี่ยนเป็น High Vibration ทันที แล้วค่อยเดินไปซื้อหวยด้วยพลังงานนั้นครับ เชื่อผมเถอะครับว่า เลขที่คุณหยิบตอนจิตฟูกับตอนจิตตก ผลลัพธ์มันต่างกันคนละโลก เทคนิคต่อมา เลิกเกร็งครับ หลายคนยืนหน้าแผงนานมาก เครียดคิ้วขมวด หาเลขท้าย 2 ตัวที่เก็งมา ในทาง Munifest เราเน้น Inspired Action หรือการกระทำที่ดลใจครับ ลองเปลี่ยนวิธีดู เดินไปที่แผง กวาดสายตาแบบกว้างๆ ใบไหนที่สว่างกระแทกตา หรือเห็นปุ๊บแล้วใจเต้นตุ๊บๆ ให้หยิบใบนั้นเลยครับ ภายใน 3 วินาทีแรก ไม่ต้องสนว่ามันจะตรงกับเลขที่เก็งมาไหม นั่นคือเซนส์ของจักรวาลที่กำลังส่งสัญญาณให้คุณ จำไว้นะครับ จักรวาลรู้ดีกว่าเจ้าแม่สำนักไหนว่าเลขอะไรจะออก เชื่อใจสัญชาตญาณตัวเองดูสักครั้งครับ และสุดท้ายสำคัญที่สุด เมื่อได้ลอตเตอรี่มาแล้ว จงลืมมันไปซะ อย่าเอามานั่งจ้อง อย่าเอามาไหว้เช้าเย็น อย่าจดจ่อรอวันที่ 1 หรือ 16 ด้วยใจจดจ่อ เพราะการรอคอยเท่ากับการขาดแคลน แปลว่ายังไม่ได้ครับ ให้เก็บใส่กระเป๋าตังค์หรือใส่ลิ้นชัก แล้วไปใช้ชีวิตให้มีความสุขครับ บอกจักรวาลว่า ตั๋วนี้คือเมล็ดพันธุ์แห่งความโชคดี ฉันฝากจักรวาลดูแลต่อนะ ถึงเวลาก็ให้มันงอกเงยเอง ถ้าถูกก็ฉลอง ขอบคุณ ถ้าไม่ถูกก็ขอบคุณ ถือว่าได้ทำบุญช่วยชาติ และฝึกจิตให้ปล่อยวางเป็น เมื่อคุณไม่ยึดติด แรงต้านจะหายไป และนั่นคือตอนที่ปาฏิหาริย์ชอบทำงานครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับชาว Munifest ลอตเตอรี่ไม่ใช่แค่กระดาษเสี่ยงโชค แต่มันคือแบบฝึกหัดราคา 80 บาท ที่เอาไว้ฝึกจิตเศรษฐีของคุณครับ ถ้าคุณซื้อแล้วยังเครียด ยังกลัวเสียเงิน แปลว่าคุณสอบตกวิชาความมั่งคั่ง แต่ถ้าคุณซื้อแล้วยิ้มได้ ให้ได้ และปล่อยวางเป็น คุณสอบผ่านครับ และคนแบบนี้แหละครับ ที่ต่อให้ไม่ถูกหวย ชีวิตจริงก็จะรวยขึ้นเรื่อยๆ จากช่องทางอื่นแน่นอน งวดนี้ลองเอาสูตร Munifest ไปใช้กันดูนะครับ ใครถูกรางวัลอย่าลืมมาเลี้ยงกาแฟผมด้วยนะครับ <laughs> ขอให้ทุกคนโชคดี และมีความสุขกับการเป็นผู้เหลือเฟือครับ สวัสดีครับ